สวัสดีครับเพื่อนกัลยาณมิตรชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านครับ แล้วก็ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังรายการของโค้ชโอในวันนี้นะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับโค้ชโอด้วยแล้วกันนะครับซึ่งวันนี้นะครับโค้ชโอมากับการพยากรณ์ดวงประจำเดือนพฤษภาคมปี 2565 นะครับซึ่งวันนี้เป็นของคนลัคนาราศีเมษนะครับกับหัวข้อที่ว่าโชคลาภเงินทองทับตัวครับซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับ <coughs> ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับส่งข้อความมาทักทายพูดคุยกับโค้ชโอกันได้เลยนะครับถ้าท่านมีข้อสงสัยมีข้อซักถามนะครับในประเด็นเรื่องของดวงชะตาของคนลัคนาราศีเมษนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับท่านอยากจะถามอะไรถามเข้ามาเลยครับแล้วโค้ชโอจะอ่านคำถามของท่านทุกคำถามแล้วก็จะตอบคำถามของท่านอย่างละเอียดละออเสียด้วยนะครับนะส่งเข้ามากันได้เลยนะครับส่งเข้ามากันได้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นในขณะที่เรากำลังรอเพื่อนๆกันอยู่ตอนนี้นะครับโค้ชโอขออนุญาตประชาสัมพันธ์เชิญชวนกับโครงการบุญสักนิดหนึ่งครับกับโครงการสร้างองค์หลวงพ่อพระเจ้าเก้าตื้อนะครับขนาดหน้าตัก 9.99 เมตรนะครับที่วัดพระเจ้าสององค์ตำบลมะขุนหวานอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งโครงการบุญนี้นะครับโค้ชโอต้องการเจ้าภาพร่วมจำนวน 125 ท่านแต่ในขณะนี้นะครับโค้ชโอมีเจ้าภาพร่วมแล้วจำนวน 60 ท่านนะครับขาดเพียง 65 ท่านเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นท่านใดที่อยากจะร่วมบุญร่วมศรัทธากับโค้ชโอในครั้งนี้นะครับอย่าพลาดอย่าช้าเร็วๆหน่อยแล้วกันครับติดต่อโค้ชโอเข้ามาได้เลยครับที่หมายเลข 0952164888 นะครับเบอร์นี้ทั้งโทรทั้งแอดไลน์กันได้เลยนะครับ แล้วก็โครงการบุญนี้นะครับเราจะเริ่มต้นกิจกรรมนะครับด้วยการวางศิลาฤกษ์ในการสร้างองค์หลวงพ่อพระเจ้าเก้าตื้อนะครับในวันที่ 15 พฤษภาคม ปี 2565 เนี่ยเดือนที่จะถึงนี่นะครับเนี่ยอีกไม่กี่วันนี่แหละนะครับที่วัดพระเจ้าสององค์ตำบลมะขุนหวานอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับนะฮะก็ตรงกับวันวิสาขบูชานะครับถือว่าเป็นวันมหามงคลฤกษ์ด้วยนะครับเนาะนะฮะท่านใดสนใจนะครับที่จะร่วมเดินทางไปประกอบพิธีนะครับเชิญได้เลยนะครับถ้าไม่ถูกเดินทางไม่ถูกต้องการหาที่พักนะในการไปประกอบพิธีครั้งนี้ร่วมกับโค้ชโอนะครับ ติดต่อเข้ามาเลยที่หมายเลข 0952164888 นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงดวงชะตาของคนลัคนาราศีเมษนะฮะว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ในช่วงท้ายรายการนะครับโค้ชโอก็จะมีเรื่องของดวงดาวนำโชคนะฮะแล้วก็ดวงดาวที่เหมาะกับคนลัคนาราศีเมษด้วยเนาะในวันที่2พฤษภาคมปี2565นะครับว่าจะมีดวงดาวอะไรนะครับที่จะให้ผลให้คุณกับคนลัคนาราศีเมษนะในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับเนาะอ้าวมีท่านไหนเข้ามาแล้วบ้างครับเนี่ย ยังไม่กลับจากสงกรานต์ใช่ไหมเนี่ย <laughs> นะครับตอนนี้มีคุณออนนะฮะ กับคุณศรีคุณบิ่นนะครับส่งสติกเกอร์เข้ามานะครับคุณวรัตน์ออยสวัสดีค่ะครับคุณ ซันสานะฮะสวัสดีค่ะคุณโค้ชโอสวัสดีครับทุกท่านครับนะฮะคนลัคนาราศีเมษนะต้องพากันกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับตอนนี้มีคนเข้ามาชมก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับกดแชร์หาเพื่อนๆด้วยนะฮะแล้วขอย้ำนะครับอย่าพลาดในช่วงท้ายรายการมีเรื่องของดวงดาวนำโชคนะฮะวันที่2พฤษภาคมมาฝากท่านด้วยนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไม่สนใจจำนวนแล้วกันเนาะไปกันเลยดีกว่านะครับกับการพยากรณ์ดวงนะครับของคนลัคนาราศีเมษประจำเดือนพฤษภาคม ปี 2565 นะครับ คนลัคนาราศีเมษครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ดาวประจำตัวดาววาสนาของคุณนะครับตั้งแต่วันที่1พฤษภาคมไปจนถึงวันที่16พฤษภาคมนะครับดาวประจำตัวดาววาสนานะครับโคจรอยู่ในตำแหน่งภพลาภะลัคนาอยู่ตรงตำแหน่งราศีกุมภพลาภะของดวงชะตานะครับแล้วก็มันเขาเรียกว่าเกณฑ์โหราศาสตร์ชนิดหนึ่งนะเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งเป็นอนุเกษตรแลกเรือนนะครับระหว่างดาวราหูกับดาวอังคารครับเขาเรียกว่าเป็นเกิดกระบวนการแลกเรือนกันนะครับคำว่าแลกเรือนคือยังไงก็มันสลับตำแหน่งกันนะแทนที่ดาวอังคารจะมาเป็นเกษตรในราศีเมษนะดาวราหูมาเป็นเกษตรในราศีกุมแต่นี่มันสลับกันอยู่ราศีเมษมาอยู่ตำแหน่งราศีกุมแทนนะฮะส่วนดาวราหูไปอยู่ในตำแหน่งราศีเมษนะฮะสลับกันตำแหน่งกันเนี่ยเขาเรียกว่าอนุเกษตรแลกเรือนนะครับแล้วคำว่าเกษตรแลกเรือนนี่หมายความว่าอย่างไรนะครับก็มีความหมายเช่นเดียวกับคำว่าดาวเป็นเกษตราธิบดีนั่นแหละครับนะฮะแต่มีเงื่อนไขนิดหน่อยครับว่าถ้าในตำแหน่งดาวเกษตรแลกเรือนเนี่ยครับมันจะไม่ส่งผลทันทีจะไม่ได้ผลดัง ดาวเกษตรทันทีนะต้องผ่านอุปสรรคเพียงเล็กน้อยก่อนนะ <laughs> อุปสรรคเพียงเล็กน้อยแล้วมันจะได้ผลได้คุณเช่นดังดาวที่เป็นเกษตราธิบดีครับ คำว่าดาวเป็นเกษตราธิบดีหมายถึงอะไรนะครับหมายถึงดาวที่มีความเป็นใหญ่ครับเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวที่มีฐานะเป็นดาวที่มีความมั่งคั่งเป็นดาวที่มีความอุดมสมบูรณ์ครับเพราะฉะนั้นในตำแหน่งเกณฑ์โหราศาสตร์ครับดาวที่ได้เป็นเกษตรถือว่าดาวที่มีพละกำลังสูงมากนะถือว่าสูงมากที่สุดเลยนะครับอาจจะสูงกว่าคำว่าเป็นมหาอุดด้วยซ้ำนะฮะเพราะบางทีเนี่ยมหาอุดก็ไม่ได้ส่งผลดีนะครับแต่ถ้าเป็นเกษตรเนี่ยดีแน่นอนนะเอางี้แล้วกัน แต่นี่มันตกตำแหน่งเป็นอนุเกษตรแลกเรือนครับเพราะฉะนั้นมันต้องผ่านเรื่องเขาเรียกว่าต้องเจอปัญหาวิกฤตเข้ามาในชีวิตสักเล็กน้อยแล้วดาวถึงจะแปรสภาพเป็นเกษตราธิบดีครับเพราะฉะนั้นดาวอังคารอยู่ในเรือนลาภะนั่นก็หมายความว่าอย่างไรครับคุณจะมีโชคลาภคุณจะมีโชคลาภและเปรียบเสมือนดาวอังคารเป็นเกษตรในเรือนลาภะนะครับเนี่ยมันได้ตำแหน่งเป็นอนุเกษตรแลกเรือนที่ว่าเนี่ยดาวอังคารเป็นเกษตรในเรือนลาภะนะครับแล้วดาวราภะไปเป็นเกษตรในภพตนุในภพวาสนาของคนลัคนาราศีเมษนั่นก็หมายความว่าคนลัคนาราศีเมษเป็นไงครับ มีสภาวะการเงินดีน่ะสิครับและขณะเดียวกันมีโชคมีลาภด้วยแต่เขาบอกว่าจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างเสียไปบ้างเล็กๆน้อยๆครับเช่นอะไรฮะก่อนจะมีโชคมีลาภอาจจะมีเงินเสียของเสียหายนะครับมีข้าวของเสียหายเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีเมษถ้ารู้อย่างนี้นะก็ระมัดระวังครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ถ้ารู้ว่ามันจะมีของหายเอาไปฝากวัดซะเลยคืออะไรฮะไปทำบุญ <laughs> จะทำบุญกับวัดก็ได้จะทำบุญกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับคนที่ด้อยโอกาสไหนๆก็ได้นะคนลัคนาราศีเมษครับถือว่าให้มันมีการสูญเสียเสียหายไปบ้างสักเล็กน้อยและความเป็นเกษตราเนี่ยครับเขาเรียกว่าอนุเกษตรแลกเรือนที่ว่าเนี่ยจะส่งผลทวีผลทวีคูณให้กับคนลัคนาราศีเมษเสียยิ่งกระไรนะครับต้องบอกอย่างนี้นะฮะเพราะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี่โอ้โหโดยเฉพาะในช่วง ต้นเดือนเลยตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่16เนี่ยนะครับมันได้ผลดีอย่างที่ว่าเนี่ยนั่นก็หมายความว่าถ้าคนลัคนาราศีเมษเป็นนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนึงนะครับมันไล่ตั้งแต่16เมษายนนี้ไปแล้วแหละนะครับยาวไปถึง16พฤษภาเนี่ยเดือนนึงเนี่ยเป็นช่วงที่คุณจะมีโชคมีลาภมีการเงินการทองเข้ามานะครับเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีเงินหลั่งไหลเข้ามาครับไปประกอบสัมมาอาชีพการเงินการงานก็ก่อให้เกิดกำไรมีผลการเงินที่ดีกลับมาสู่คนลัคนาราศีเมษเสียด้วยนะครับแต่พอในวันที่17วันที่17พฤษภาคมนะครับ ดาวพระอังคารดาวประจำตัวดาวพระเสาร์คุณเนี่ยครับเกิดกระบวนการโคจรย้ายครับย้ายจากตำแหน่งราศีกุมเข้าตรงตำแหน่งราศีมีนครับอยู่ในภพวินาศของดวงชะตาคราวนี้พอเดินเข้ามาตรงตำแหน่งภพวินาศปุ๊บมากลุ่มร่วมกับดาวพฤหัสบดีกลุ่มร่วมกับดาวพระเกตนะครับได้ตำแหน่งดาวคู่สมพลต่อกันครับและขณะเดียวกันดาวอังคารดาวพฤหัสบดีเนี่ยเขาเรียกดาวคู่สมพลต่อกันส่งผลดีต่อกันแหละนะครับ ดาวพระเกตกับดาวพระอังคารก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรต่อกันอีก นะครับก็ยิ่งส่งผลดีต่อคนลัคนาราศีเมษนะครับแต่ว่าช่วงหลังเดือน หลังครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมนี่นะครับคนลัคนาราศีเมษอาจจะต้องมีการเดินทางมีการจรนะครับมีการไปปฏิสัมพันธ์กับคนที่อยู่ทางถิ่นแดนไกล สักนิดหนึ่งนะครับหรืออาจจะมีคนจากแดนไกลมาพบกับคุณก็ได้นะครับแต่ว่าเข้ามาในลักษณะแบบไหนครับก็มาพูดคุยเจรจาในเรื่องของธุรกิจการงานการค้าการลงทุนกับคุณด้วยนะครับแล้วให้ผลดีไหมผมบอกว่าให้ผลดีนะครับแต่ว่าคุณอาจจะเหนื่อยเกิดภาวะความตึงเครียดในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมสักนิดหนึ่งเพราะว่าสิ่งที่เขาจะมาพูดคุยกับคุณเนี่ยนะครับมันเหมือนกับการเจรจาตกลงเงื่อนไขข้อสัญญากันเนี่ยนะครับมันเหมือนได้เปรียบเสียเปรียบกันอยู่แบบก้ำก้ำกึ่งกึ่งอยู่จะเอาหรือไม่เอาดี เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีเมษตัดสินใจให้ดีเพราะว่าดาวอังคารกับดาวพระเกตุกุมกันเนี่ยจะเกิดภาวะความเครียดด้วยนะครับขณะเดียวกันดาวพระเกตุกับดาวพฤหัสบดีเนี่ยพูดถึงว่าการจะต้องใช้สติปัญญาครุ่นคิดอย่างมากนะครับเอ้าไม่เป็นไรหรอกถ้าคิดในเรื่องผลประโยชน์ คิดในเรื่องของธุรกิจการค้าพูดถึงความก้าวหน้าในการงานในอาชีพครับก็ถือว่าเป็นการส่งผลดีต่อคนลัคนาราศีเมษก็แล้วกันเนาะคิดอย่างนี้แล้วกันเนาะคนลัคนาราศีเมษครับ พอนี้พอเป็นอย่างนี้นะครับในช่วงปลายเดือนนะครับดาวพระศุกร์ครับซึ่งเป็นดาวการเงินของคนลัคนาราศีเมษนั่นแหละครับเกิดกระบวนการโคจรย้ายเช่นเดียวกันจากตำแหน่งเป็นมหาอุดอยู่นั่นอยู่ในภพวินาศนะครับเข้าตำแหน่งภพตนุทับลัคนาของคนลัคนาราศีเมษนะครับนะได้ตำแหน่งเป็นประ ประคืออะไรปุปุปะปะไม่ปฏิปต่อไม่ต่อเนื่องแต่ไม่ต้องกังวลหรอกครับเพราะว่ามันเป็นดาวการเงินของคนลัคนาราศีเมษครับเพราะฉะนั้นดาวการเงินมาทับลัคถึงเป็นประนั่นก็หมายว่ามีการใช้จ่ายเงินทองออกไปแล้วมีเงินให้ใช้จ่ายไหมล่ะเอ้าก็ดาวราหูเป็นดาวลาภะทับลัคอยู่นะครับนะครับถึงในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมเนี่ยดาวพระอาทิตย์โคจรออกจากตำแหน่งราศีเมษจากตำแหน่งเป็นมหาอุดนะครับย้ายออกไปอยู่ตำแหน่งราศีพฤษภนะไปเข้าตรงตำแหน่งนั้นครับเขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งอุจจาภิมุขก็ไม่เป็นไรอีกนะครับยิ่งดาวอาทิตย์ย้ายออกยิ่งดีเพราะอะไรครับจะได้ไม่ต้องเกิดภาวะความตึงเครียดกับสภาวะความเป็นอยู่ของชีวิตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อดาวศุกร์ย้ายในช่วงปลายเดือนทำให้คนลัคนาราศีเมษเป็นเกิดขึ้นยังไงครับได้เงินครับแต่ก็มีการใช้จ่ายเงินทองออกไปมากพอสมควรเนาะเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีเมษครับคุณได้เงินแน่ๆเอาอย่างนี้แล้วกันแต่คุณจะจ่ายมากน้อยแค่ไหนเนี่ยอยู่ที่คุณพิจารณาแล้วกันผมบอกเลยคุณมีรายจ่ายเยอะเหมือนกันนะครับรายรับก็เยอะรายจ่ายก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องทำก็เรียกทำบัญชีงบดุลแล้วกันรับเข้ามาเท่านี้คุณจะจ่ายไปเท่านี้แล้วมันจะเหลือไหม <laughs> ถ้าคุณดูแล้วรับเข้ามา100แต่คุณจะจ่ายไป150มันก็ติดลบคุณก็อย่าทำสิถูกไหมครับง่ายแค่นี้เองนะครับก็ทำงบดุลนะครับระหว่างรายรับกับรายจ่ายนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างแต่เราไม่ต้องไปทำถึงขนาดบัญชีมีเขาเรียกว่ามีทรัพย์สินหมุนเวียน <laughs> ไม่ต้องไปทำถึงขนาดนั้นหรอกนะครับนะไม่ต้องมีการลงทุนอะไรหรอกแต่เอาแค่ว่ามันมีเข้ามาเท่าไหร่ออกไปเท่าไหร่แล้วมันจะเหลือให้เราเท่าไหร่เอาอย่างนี้ก็พอนะคนลัคนาราศีเมษนะครับแต่ถ้าคุณจะอยู่ในแบบธุรกิจการค้าจริงๆก็ควรจะต้องทำงบดุลให้ละเอียดชัดเจนนิดหนึ่งครับเอามาวิเคราะห์ครับว่าผลที่คุณได้รับมาปุ๊บเนี่ยถ้าคุณใช้จ่ายออกไปปุ๊บมันจะออกดอกออกผลหรือเปล่านะครับแต่ผมก็ยังมั่นใจว่าคนลัคนาราศีเมษมีเงินเข้ามา มากมายครับมีให้คุณได้ใช้จ่ายแน่นอนครับส่วนเรื่องการงานครับดาวพระเสาร์เป็นดาวการงานของคุณยังครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่นะครับแล้วก็เดินดีด้วยในช่วงเวลานี้เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีเมษจะมีงานทำนะครับจะมีคนมาติดต่อเรื่องการงานมีคนเขาเรียกว่ามามอบหมายหน้าที่บทบาทความสำคัญให้ในเรื่องของการงานแก่คนลัคนาราศีเมษด้วยนะครับแต่ว่างานที่ว่าดังกล่าวนี้นะครับมันค่อนข้างจะออกเป็นลักษณะสีเทาๆสักนิดหนึ่งคำว่าเทาๆนี้หมายถึงว่าอะไรครับอาจจะมีในเรื่องของ การสุ่มเสี่ยงนะฮะในเรื่องของการผิดศีลธรรมหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการผิดกฎหมายเกิดขึ้นก็ได้นะครับแต่ถ้าคุณมองดูแล้วนะครับว่ามันจะเทาในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันมีผลต่ออนาคตไหมนะครับแต่ถ้ามันมีปุ๊บผมคิดว่าหลีกเลี่ยงดีกว่าเนาะเพราะว่ายังไงคุณก็จะมีโอกาสการงานอื่นๆเข้ามาบ้างเยอะแยะมากมายแหละนะครับแต่ถ้าว่าเป็นลักษณะของงานที่มันเหมือนว่าอยู่ในเรื่องของการแสดงนะครับอยู่ในเรื่องของการ บันเทิงนะครับอยู่ในเรื่องของการโชว์ศักยภาพความสามารถเฉพาะตัวเฉพาะด้านเนี่ยถือว่าคุณทำได้เลยเพราะดาวราหูนะครับมาจากตำแหน่งภพลาภะกุมลัคนาคุณอยู่นะครับตอนนี้มันจะให้ผลดีในเรื่องดังกล่าวนี้ค่อนข้างมากเลยนะครับเนาะคนลัคนาราศีเมษครับส่วนในเรื่องของความรักนะฮะคนลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ดาวความรักเป็นปะกุมลักนะครับก็บอกว่าความรักไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับจะมีความทุรนทุรายร้อนรนกับเรื่องของความรักนะครับจะมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งนะละหองระแหงกับคนรักอยู่พอสมควรนะครับเพราะตัวคุณลัคนาราศีเมษเนี่ยหนึ่งนะยังต้องบอกก่อนนะคุณยังมีดาวราหูกุมลักอยู่ครับเพราะฉะนั้นคุณจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนรุนแรงนะอารมณ์ร้ายด้วยนะครับใจร้อนด้วยนะครับยิ่งดาวอังคารย้ายมาเป็น อยู่ในภพวินาศในช่วงวันที่17พฤษภาคมเป็นต้นไปอีกยิ่งจะทำให้คุณเป็นคนไม่ปกติ <laughs> คุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีเมษรู้อย่างนี้ก็ต้องรู้จักการสงบอารมณ์ครับสงบจิตใจ control มันให้ได้ครับถ้าเรา control อารมณ์ไม่ได้ครับมันเป็นตัวทำให้เกิดความเสื่อมเสียหายเนาะคนฉลาดนะเขาบอกว่าคนเก่งคนฉลาดต่างกันตรงที่อารมณ์นี่แหละครับคนเก่งนี่บางทีนะครับควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ครับทำให้เสียหายไปหมดเลยไอ้ความเก่งนั้นก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้แต่ถ้าคนฉลาดนะครับรู้จักการบริหารอารมณ์ตัวเองนะครับในบางสถานการณ์ควรจะแสดงบทบาทแบบไหนอารมณ์แบบไหนออกไปมีปฏิสัมพันธ์กับคนกับสังคมรอบข้างแบบไหนครับเขากลับได้ผลประโยชน์มากกว่านะครับเพราะฉะนั้น เราตัดสินกันที่อารมณ์นะทุกวันนี้นะชีวิตของเรามันไม่ใช่มานั่งบอกว่าคุณได้เกรด A วิชานี้แล้วคุณต้องประสบความสำเร็จนะเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้จักการใช้อารมณ์ให้เข้าที่นะครับและคนลัคนาราศีเมษจะมีภาวะอารมณ์ฉุนเฉียวรุนแรงด้วยนะครับในช่วงเดือนเมษาพฤษภาคมนี่แหละต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะครับคนลัคนาราศีเมษสุขภาพก็ถือว่ายังไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับเพราะฉะนั้นต้องกลับมาใส่ใจสุขภาพตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะครับถึงดาวพฤหัสบดีจะเป็นเกษตรอยู่ในภพวินาศก็จริงอยู่นะครับแต่ก็ถือว่าเรื่องของสุขภาพยังไม่ค่อยสู้ดีเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีเมษอาจจะต้องมาบริหารร่างกายนะฮะมาเอ็กซ์ไซส์มาจ็อกกิ้งตื่นเช้าๆหน่อยนะครับมาสูดอากาศหายใจลึกๆนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นอกจากเอ็กซ์ไซส์เสร็จแล้วมานั่งสงบอารมณ์ให้ภาวะอารมณ์มันเป็นปกติครับเนี่ยคือการเอาเขาเรียกว่าออกกำลังกายด้วยออกกำลังใจด้วยนะครับจะทำให้คุณเข้มแข็งด้วยเนาะคนลัคนาราศีเมษครับ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะเดี๋ยวผมพูดไปแล้วคุณมีโชคนะฮะมีโชคมากตั้งแต่เนี่ย16 เมษายนเนี่ยยันไปถึง16 พฤษภาคมเลย <laughs> ต้องบอกอย่างนี้ครับโกโซขออนุญาตสับเสาขาดได้เลยนะครับเพราะนั้นถือว่าตั้งแต่16 เมษายนนี่แหละไปจนถึง16 พฤษภาเนี่ยเดือนนึงเนี่ยนะครับโชคลาภเงินทองทับเนื้อทับตัวคนลัคนาราศีเมษเป็นอย่างแน่แท้นะครับแต่หลังวันที่16ไปแล้ววันที่17เป็นต้นไป17 พฤษภานะครับก็วางแผนการใช้จ่ายเงินทองให้ดีนะครับเนาะต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับอ้าวเรื่องดวงชะตาพยากรณ์ให้ประมาณนี้นะครับในเนื้อหาส่วนถัดไปเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องดวงดาวนำโชคในวันที่2พฤษภาคมกันนะครับ ในวันที่2พฤษภาคมกันนะครับเอาท่านใดที่มีข้อสงสัยสักถามส่งข้อความเข้ามากันได้เลยนะครับเดี๋ยวโค้ชโอขอพักทานน้ำแป๊บหนึ่งครับ <coughs> ในวันที่1พฤษภาคมเป็นวันแรงงานเนาะของทุกปีนะครับก็มักจะมีการเลื่อนในการออกรางวัลนะฮะก็มักจะไปออกในวันที่2พฤษภาคมนะครับ โค้ชโอก็ไปคำนวณมาแล้วแหละนะฮะในช่วงวันที่2พฤษภาคมนี้ว่าจะมีดาวไหนส่งผลให้คุณนะครับแต่ถ้าถามว่าดวงดาวที่ให้ผลให้คุณให้โชคให้ลาภกับคนลัคนาราศีเมษแบบตรงๆนะครับก็จะมีดาวพฤหัสบดีดาวศุกร์ดาวเกตนะฮะพฤหัสบดีดาวศุกร์ดาวเกตดาวจันทร์ดาวอังคารนะครับมีเลข2เลข3เลข5เลข6เลข9นะครับแต่ที่โดดเด่นที่สุดสำหรับคนลัคนาราศีเมษคือเลข5เลข6เลข9นะครับที่ให้ผลให้คุณกับคนลัคนาราศีเมษด้วยซึ่งตรงกับที่โค้ชโอคำนวณเอาไว้ในช่วงวันเวลาหวยออกนะครับเพราะฉะนั้นโค้ชโออาจจะใส่พศผิดนิดนึงนะ2พฤษภาคม2564ใส่พศผิดไปนิดนึงยังอยากอยู่ในปี64อยู่เลย เพราะฉะนั้นโค้ชโอคำนวณออกมาครับ5 6 9 9 6 5เด่น6กับ9รอง6กับ5นะครับให้มาแบบอย่างนี้เลยเต็มๆนะฮะเต็มๆนะฮะ5 6 9นะฮะ3ตัวนี้แหละไปสลับเอาแล้วกันถูกทั้งบนทั้งล่างอย่างแน่นอนนะครับต้องบอกอย่างนี้นะฮะ คราวนี้โค้ชโอก็ใช้หลักการทางด้านโหราศาสตร์ทางด้านดาราศาสตร์นะครับในการคำนวณนะฮะก็คือคำนวณปรากฏว่าโค้ชโอวางลัคนาในช่วงวันเวลาหวยออกนะครับลัคนาสถิตอยู่ตรงตำแหน่งราศีกันนะฮะแล้วคราวนี้ตำแหน่งราศีกันนี่ไม่มีดาวดวงใดเลยที่มีอิทธิพลอยู่นะครับแต่ในฝั่งตรงกันข้ามนะครับมีดาวพระฤหัสบดีที่เป็นเกษตราธิบดีอยู่มีดาวพระศุกร์ที่เป็นมหาอุดอยู่อ้าว5กับ6เป็นมหาอุดกุมกันอยู่นะฮะเป็นมหาอุดเป็นเกษตรกุมกันและดาวพระเกตมากุมร่วมนะครับดาวพระเกตนี่นะครับ เป็นมีคุณสมบัติพิเศษนิดหนึ่งครับในเกณฑ์โหราศาสตร์คัมภีร์พระเวทถ้าดาวพระเกตกุมกับดาวสุภเคราะห์นะฮะ ถ้าสุภเคราะห์ดวงเดียวนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่บังเอิญมันกุมสุภเคราะห์ทั้งสองดวงคือดาวพฤหัสบดีเป็นสุภเคราะห์ดาวพระศุกร์ก็เป็นสุภเคราะห์และบังเอิญอีกดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตรและเดียวกันบังเอิญอีกดาวพระศุกร์เป็นมหาอุด <laughs> จึงทำให้ดาวพระเกตนี่ครับโดยเกณฑ์โหราศาสตร์คัมภีร์พระเวทนะครับดาวพระเกตเมื่อกุมกับดาวสุภเคราะห์ที่ได้มาตรฐานดาวสูงครับจะแปรสภาพไปเป็นเกษตร เป็นมหาอุดตามดาวสุภเคราะห์นั้นไปด้วยครับนั่นก็สรุปความได้ว่าดาวเลข5เลข6เลข9ดาวพฤหัสบดีดาวศุกร์ดาวเกตนะครับเป็นเกษตราธิบดีเป็นมหาอุดทั้ง3ดวงเล็งลัคนาไปยังตำแหน่งลัคนาราศีกันครับจึงทำให้ดาว3ดวงนี้มีพละกำลังสูงที่สุดในวันที่2พฤษภาคมครับเพราะฉะนั้นโค้ชโอลิมมั่นใจครับว่า5 6 9เนี่ย3ดวงนี้คุณสลับเอาเถอะ ถูกทั้งบน ถูกทั้งล่างอย่างแน่นอนนะครับแต่ให้ระมัดระวังเลข2กับเลข3และเลข1ครับ1 2 3เอาไว้บ้างนะครับก็1 2 3อาจจะออกเลขท้าย2ตัวอย่างนี้ก็ได้ซึ่งเราอาจจะมาเซอร์ไพรส์นะครับแต่ว่ามันมีพละกำลังอ่อนนะครับแต่ว่ายังมีผลอยู่นะดาวอาทิตย์นะฮะที่เป็นมหาอุดนะครับดาวจันทร์ที่เป็นมหาอุดในช่วงเวลาหวยออกด้วยนะครับขณะเดียวกันดาวอังคารอยู่ในภพลาภะนะฮะได้มาตรฐานดาวเป็นอุจจาภิมุขด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเลข1เลข2เลข3กับมีอิทธิพลแทรกแซงนะครับแต่ถามก็โดนนะมั่นใจสุดๆเลย5 6 9เนี่ยออกทั้งบนทั้งล่างต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับอ้าวเรื่องดวงดาวนำโชคน่าจะประมาณนี้อ้าวโชว์อีกสักนิดนึง บางท่านจะได้ถ่ายรูปเอาไว้ได้นะฮะนี่เลยนะครับเนาะเก็บไว้เลยแต่พศผิดนะฮะใส่2564จริงๆคือ2565นะครับโอเคนะฮะ อ้าวต่อไปมาตอบคำถามเพื่อนๆกันครับว่ามีท่านใดมีข้อสงสัยมีข้อซักถามนะอยากจะคุยเรื่องประเด็นดวงชะตากับโค้ชโอส่งกันมาเลยครับ <coughs> คุณสุวรี ทินนิทินนท์ถูกไหมฮะสวัสดีค่ะอาจารย์เกิดเมษลัคนาพิจิกนะคะโอเคครับก็ดูเมษได้แต่ว่าเมษจะมีผลสัมพันธ์กับดวงชะตาถ้าเป็นราศีนะครับ 10% ถึง 30% เท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเป็นลัคนาเนี่ยจะมีค่อนข้างแม่นยำมากกว่านะครับคุณสุวรีนะครับ อ้าวขณะที่รอเพื่อนๆรอคำถามเพื่อนๆนะครับแปลว่าช่วงนี้อาจจะ สนุกกับสงกรานต์อยู่เนาะนะยังไม่เข้าที่เข้าทางไม่เป็นไรค่อยกลับมาดูย้อนหลังนะครับสำหรับท่านที่มีความปรารถนาดีครับที่อยากจะส่งเสริมสนับสนุนรายการของโค้ชโอนะครับท่านสามารถสนับสนุน ช่องของโค้ชโอผ่านหมายเลขบัญชีที่ปรากฏในหน้าจอนี้ได้เลยนะครับที่หมายเลข 0393800577 นะครับธนาคารกสิกรไทยนะครับเอานะครับมาร่วมด้วยช่วยเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับโค้ชโอด้วยแล้วกันนะครับ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์โครงการบุญอีกสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามีเพื่อนกัลยาณมิตรโทรมาหาโค้ชโอหลายท่านนะครับบอกว่าพูดถึงเรื่องบุญน้อยไปหน่อยนะครับให้หมายเลขเอาไว้เร็วไปหน่อยจดไม่ทัน <laughs> ท่านสามารถดูใต้คลิปได้นะครับโค้ชโอให้รายละเอียดหมายเลขบัญชีเอาไว้นะครับกับโครงการบุญสร้างองค์หลวงพ่อพระเจ้าเก้าตื้อนะครับเป็นหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่ครับ ขนาดหน้าตัก 9.99 เมตรที่วัดพระเจ้าสององค์ตำบลมะขุนหวานอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งโครงการบุญนี้นะครับโค้ชโอต้องการเจ้าภาพร่วมจำนวน 125 ท่านตอนนี้มีเจ้าภาพแล้ว 60 ท่านครับขาดเพียง 65 ท่านเท่านั้นเองนะครับเร็วหน่อยนะครับแป๊บเดียวก็เต็มแล้วแหละนะครับต้องบอกอย่างนี้โอกาสสร้างพระใหญ่สร้างบุญใหญ่กับโค้ชโอเนี่ยหายากนะครับก็มาทำร่วมกันนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อโค้ชโอกันเข้ามาเลยที่หมายเลข 0952164888 นะครับเบอร์นี้ทั้งโทรทั้ง add ไลน์กันได้เลยนะครับ นะฮะก็ ท่านเจ้าภาพท่านละ 20,000 บาทนะครับท่านสามารถไปรวบรวม นะญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูงนะครับมาร่วมเป็น1กองแล้วก็ส่งข้อมูลให้กับโค้ชโอนะครับโค้ชโอชื่อของท่านนี่นะครับสลักในฐานพระบรรจุเข้าไปก็สลักเข้าไปในหัวใจพุทธเจ้าแล้วก็บรรจุเข้าไปในองค์พระด้วยถือว่าเป็นการสร้างบุญสร้างบารมีให้กับตนเองนะครับเป็นการต่อเติมเสริมดวงชะตาให้กับท่านด้วยนะครับเนาะส่วนท่านใดที่อยากจะร่วมบุญร่วมศรัทธากันครับตามกำลังความสามารถของท่านท่านสามารถร่วมได้ผ่านหมายเลขบัญชี ทั้งสองนี้ครับที่หมายเลขของธนาคารกสิกรไทยที่หมายเลข 0393800577 นะครับแล้วก็ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ที่หมายเลข 4130243784 นะครับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเอานะครับมาร่วมด้วยช่วยเป็นเจ้าภาพด้วยกันนะครับเร็วหน่อยนะครับโครงการนี้จะเริ่มดำเนินการสร้างและวางศิลาฤกษ์วันที่15พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นวันมหามงคลฤกษ์ด้วยเนาะนะครับอ้าวมาตอบคำถามเพื่อนกันครับ คุณสันสาบอกว่าต้องบริจาคคนละเท่าไหร่คะอุ้ยอันนี้เอาที่ตามกำลังความสามารถครับไม่ได้บังคับนะครับอยากจะทำ ตามกำลังท่านเลยนะมากน้อยแค่ไหนแต่เขาจะตั้งเอาไว้เป็นจำนวนเจ้าภาพเพื่อบริหารงบประมาณให้ได้ครับเพราะว่างบประมาณเราต้องการเจ้าภาพ125ท่านครับเพราะว่างบประมาณในการสร้างก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรนะครับท่านละ 20,000 บาทนะฮะตอนนี้เรามีเจ้าภาพแล้ว60ท่านนะครับเราต้องการอีกเพียง65ท่านเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราประชาสัมพันธ์มาราวๆ2เดือนนะฮะ2เดือนกว่าๆเราได้60ท่านแล้วถือว่าเร็วมากเลยนะครับเดี๋ยวอีกนิดเดียวก็น่าจะเต็มแล้วล่ะพอเต็ม125ท่านปุ๊บก็จะปิดเลยครับเพราะว่าเราต้องการให้เป็น เฉพาะเป็นสำหรับคนที่อยากจะทำจริงๆจะไม่เปิดรับไปเรื่อยๆครับไม่เอาแบบนั้นนะฮะต้องทำเฉพาะให้มันจบให้สิ้นแล้วก็ไปเริ่มโครงการใหม่อย่างอื่นดีกว่านะครับ แล้วก็คุณ พรเทพใช่ไหมฮะเกิด25 เมษายนมีโชคถูกหวยเปล่าครับคุณพรเทพเนี่ยผมดูให้แล้วนะมีโอกาสอย่างแน่นอนนะครับนะมีลุ้นอย่างแน่นอนครับคุณโคนันสวัสดีครับเมษมีดาว85อยู่เล็งราหูครับมีดาว8ดาว5อยู่เล็งราหูนั่นหมายอยู่ตรงตำแหน่งราศีตุลใช่ไหม ใช่ไหมฮะถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าดาวพฤหัสบดีอยู่ตกตำแหน่งเป็นเทวีโชคเนาะนะครับส่วนดาวพระราหู ตกตำแหน่งเป็นราชาโชคเนาะเล็งดาวราหูที่อยู่ตอนนี้นะครับก็ถือว่าคุณโคนันเนี่ยครับมีโชคในช่วงห้วงเวลานี้อย่างแน่นอนนะครับคุณโคนันอ้าวต้องบอกอย่างนี้เลยแล้วจะมีการได้รับเกียรติยศชื่อเสียงในช่วงวันนี้ด้วยนะครับคุณโคนันครับคล้ายๆว่าจะมีคนให้ยกย่องให้มีฐานะมีหรือว่ามีการอวยยศอวยตำแหน่งให้คุณด้วยนะคุณโคนันนะครับ ก็ยินดีด้วยครับ มีคำถามอีกไหมครับมีไหม ช่วงนี้อาจจะหลายท่านก็ยังคงติดภารกิจอยู่ในช่วงสงกรานต์อยู่เนาะนะกำลังบันเทิงเริงใจกับครอบครัวอยู่นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กันเยอะๆด้วยแล้วกันนะครับก็ขอให้ผลบุญที่โค้ชโอทำมาในทุกภพทุกชาติครับช่วยดลบันดาลประทานพรให้เพื่อนกัลยาณมิตรชาวลัคนาราศีเมษนะครับที่มีความปรารถนาดีกับโค้ชโอนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้โค้ชโอเนี่ยขอให้ดวงชะตาเนี่ยของท่านเนี่ยนะครับเฮงๆรวยๆถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1พลิกชะตาชีวิตร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกผู้ทุกคนนะครับต้องบอกอย่างนี้เนาะสาธุเอาอย่างนี้แล้วกัน ก็อวยพรสำหรับคนที่มีความปรารถนาดีกดไลค์ให้กันนะครับถ้าอย่างนั้นก็เอาแล้วแต่ท่านแล้วกันครับช่องโค้ชโอเหมือนเกิดใหม่ตอนนี้นะครับโอ้โหนักพยากรณ์เกิดขึ้นเป็นหมื่นเป็นแสนคน <laughs> แล้วช่องโค้ชโอโดนแฮกด้วยก็ไม่คาดหวังว่าจะมีคนดูเยอะแต่ถ้ามีคนลัคนาราศีเมษช่วยโปรโมทมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับเนาะเอาถ้าไม่มีคำถามนะฮะคุณโคนันบอกว่าขอบคุณมากครับนะฮะโอเค งั้นก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังรายการของโค้ชโอนะครับไม่หนีไม่หายไม่ออกจากกันขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกผู้ทุกคนอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับโค้ชโอด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ